สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มื้อหน่ออยู่ในป่านะคะทุกคน นี่เตรียมตัวจะไปหานี่ค่ะ เม็กไม้แดงนะคะทุกคน อันนี้คือหน่วยไม้แดง แต่ว่าเม็กของมันน่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ อยู่ในกระเป๋าค่ะ ช่วงนี้เขาบอกว่าราคาดีมาก ซึ่งไม่เคยเก็บขายนะทุกคน แต่ก็คือแบบเก็บไม่ค่อยได้อะทุกคน มันเม็กเล็กๆเองดู เม็กเท่าเล็บมือของเรานี่เองนะคะ เม็กแบนแต๊ดแต่ กว่าจะเก็บได้ลิกหนึ่งนี่ก็คือแบบทั้งวันอะทุกคน อันนี้นี่คือแบบครึ่งวันแล้วนะ <laughs> ได้เท่านี้อะทุกคน โอ้ เก็บเม็กไม้แดงนี่รวยแน่ๆเลย <laughs> ของดีราคาแพง เก็บทั้งวันไม่รู้จะได้หรือเปล่าลิกหนึ่ง ตอนนี้มื้อหน่อกำลังลงมาตักน้ำนะทุกคน เมื่อกี้อยู่บนภูเขาสูงมาก หิวน้ำนะคะ ก็เลยลงมาตักน้ำ เดี๋ยวก็ขึ้นไปหาต่อค่ะ มีเห็ดด้วยทุกคน เนี่ยทุกคน ลงมากินน้ำนะ แล้วก็เจอเห็ด เห็ดนี่เขากินเนอะ แต่นี่มันแก่แล้วมั้ง อุ้ยหอมจังเลย แข็งก็แข็ง ดูค่ะ เห็ดนะ หอมนะคะ ต้มแกงใส่ชะอมนะทุกคน อร่อย ข้อชอง ข้อชอง กือชุ กือชุ တဖျၢၣ်, ခံဖျၢၣ်, သၢဖျၢၣ်.
အမဲယါအိၣ်ဖိဒီး အမဲအမ့ၢ်အဝဲဖိကအါဂၤဒီး ကလူးဘၣ်တၢ် နဲမုၢ်နီၤန့ၣ်
ลาลาลา ปาตุเต ปาตุเต ไป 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 กลับบ้าน กลับบ้าน เรากำลังจะกลับแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูค่ะว่า สมาชิกที่ได้ <laughs> มาหาเม็กไม้แดงนะทุกคน ถือช้อนมาด้วย ยังกับมาหาเห็ดถอบ มาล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 า ควาคลีเนาะ อีเนี่ย ควาคลี
ควายมันอยู่ได้
เออ กลับไปคั่วเด้อ
ไปขาย ไปเงิน จะหมดแล้วนะคะ เหลือแค่วันเดียวค่ะ
หาค่าเทอม หาค่าเทอมนะคะ มุนโนหาค่าเทอมค่ะ
ไม่มีค่าเทอมค่ะ ค่าเน็ตค่ะ
ค่าเน็ต นี่ทุกคน 1 ลิตรอยู่กะ ทองจ้ะ
โอ้ ไปเติมมา
มีเยอะ
เบิ้ลไล่ไปเลยเสียกูโดนไล่ไปเยอะแล้ว
ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน ทั้งวัน
ไล่ดอกพอเนาะ โอ้ เยอะเถอะ นั่งมึงนู่นนั่งบีก็เกนโอ้ไล่ไปอะ
อุ้ย ทำไมฉันเจออีกเม็ดหนึ่ง โอ้ 2 เม็ด โอ้ 4 เม็ด
นี่ก็จะแม่ควายก็จะแย่มองดูล่างเขาด้วยในเกียร์ใจ
นี่ทุกคน นั่งพักไปแล้วก็เก็บไป ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะ ทุกคนดูพระอาทิตย์หายไปหมดแล้วค่ะ มันมืดแล้วนะคะ
มืดแล้วเหรอ
เออ มันมืดแล้ว
เดี๋ยวดุ้งถึงเดี๋ยวนะ มันหนีหนูก็ค่ะ มีเบี้ยแบบว่าการเนี่ยก็มีเอฟพีเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ